วันนี้จะพามาแปรรูปกล้วยดิบนะครับ ซอยบางๆ แล้วเอาไปตากแห้ง ต่อด้วยเอามาปั่นให้ละเอียดแบบนี้ ทานแล้วดีต่อสุขภาพนะครับ
เริ่มต้นด้วยวันนี้ผมกับฟีฟ่าชวนกันไปเก็บกล้วยที่สวนของพ่อ
แล้วก็ดูสิครับ เล่นกันแบบนี้กว่าจะได้มาก็คือใช้เวลานานอยู่นะครับ นาทีนี้ใครไม่สนุกแต่ผมสนุกนะครับ เพราะว่าได้แกล้งฟีฟ่า ที่สวนกล้วยของพ่อก็คือแก่หลายเครือเลย พอผมได้มาหนึ่งเครือใหญ่ๆ นะครับ ก็จะแบกเอาไปไว้ที่กระท่อมเพื่อทำขั้นตอนต่อไป ส่วนฟีฟ่าก่อนจะกลับกระท่อมก็มาแวะเก็บฝรั่งดอย ส่วนใหญ่เนื้อข้างในจะเป็นสีชมพูอ่อนแบบนี้นะครับ ทุกคน น่ากินอยู่นะ ใครเคยกินชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ มาที่กล้วยดิบของเราตอนนี้ผมก็จะมาแกะเป็นลูกๆ แบบนี้ เพื่อที่จะเอาไปล้างน้ำก่อนหนึ่งรอบนะครับ ส่วนฟีฟ่ามาพร้อมกับไม้นี้นะครับ บอกว่าจะทำกล้วยปิ้ง ฟีฟ่าบอกว่าทำง่ายอร่อยก็เลยให้ทำเลยครับ แต่ก่อนอื่นฟีฟ่าก็ต้องมาแกะเปลือกแบบนี้ก่อน ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่ากล้วยดิบเปลือกมันจะแข็งหน่อย แต่ดูแล้วเหมือนฟีฟ่าจะตั้งใจทำมากๆ เลยนะครับ พอแกะเปลือกเสร็จแล้วก็จะมาเสียบกับไม้ที่เตรียมไว้ ครบแล้วก็จะได้มาประมาณนี้ครับ ส่วนกล้วยดิบของเราตอนนี้ผมก็จะเอาไปล้างน้ำแล้วก็แช่เกลือสัก 3 นาที ช่วงระหว่างนี้มาที่แม่กำลังต้มสมุนไพรนะครับ มีหลายอย่างมากๆ หนึ่งในนั้นก็มีใบบัวบกด้วย กลับมาที่กล้วยของเราตอนนี้ก็จะมาซอยบางๆ แบบนี้ และจะบอกว่าขั้นตอนนี้เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ก็ใช้เวลานานมากๆ เหมือนกันครับ ผมกับแม่ก็ช่วยกันไปเรื่อยๆ พอผ่านไปสักพักก็ได้เยอะตามที่ต้องการ มาทำขั้นตอนต่อไปก็คือมาเทใส่กระด้ง เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแห้งนะครับ สำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นการแปรรูปผลผลิตที่มาจากการเกษตร ต้องบอกว่าตัวนี้ดีมากๆ เลยนะครับ สำหรับใครที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้สามารถไปทำตามได้เลย และยังมีผลผลิตจากการเกษตรที่สามารถเอาไปแปรรูปได้อีกหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันอีกด้วย ส่วนกล้วยดิบของเราหลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอามาตากแดด ต้องรอจนกว่าจะแห้งดีถึงจะทำขั้นตอนต่อไปได้ ที่บนดอยช่วงนี้แดดไม่ค่อยแรงอาจจะใช้เวลาวันสองวัน แต่สำหรับวันนี้ก็คือหิวมากๆ แล้ว เดี๋ยวเราจะมากินกล้วยปิ้งกันครับ อันนี้มาจากฟีฟ่านะครับ พอได้กินแล้วก็ต้องบอกว่าอร่อยอยู่นะครับ ส่วนกล้วยตากแห้งของเราเนื่องจากต้องใช้เวลาหลายวัน ใครอยากเห็น EP 2 คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ